น้อง เอฟ ซี ครับหมอรวยกับว่าได้ถ่ายคลิปเด้อนะครับ ในมื้อนี้เนาะพอดีคุณพ่อเสียชีวิตนะครับ ก็เลยยุ่งนะครับเรื่องงานศพคุณพ่อเพิ่งจะเสียวางเมื่อคืนนะครับ ประมาณตีสามนะครับ เสียวางช่วงตีสามนี่แหละ ก็เพิ่งจะเตรียมการเตรียมงานเรียบร้อยนะครับ ก็เลย มาถ่าย เลขตาบอก เลขก้อนตายเนาะเอามาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี นำนะครับก็
เรื่องได้พี่น้องเอ้ยมีโชคมีลาภอีกเด้อ
ลองไปฟังเบิ่งเนาะ เอาน้องไม้อัน เมื่อวานคุณตาบอกตัวใดก็
ห้าสี่จ้า
หาชีครับหาชีเนาะ เกือบเป็นสามตัวแตกเด้อนะครับ เมื่อวานคุณตาละเมอเนาะ อ่า เดี๋ยวนี้คุณตาก็เสียชีวิตแล้วเด้อนะครับ พอหมอรวยนี่แหละนะครับ เสียชีวิตแล้วนะครับวันนี้หมอรวยไม่ได้ลงคลิปจักคลิปเลยวันนี้ยากนะ ยากงานศพคุณพ่อนะครับ อืม พี่น้อง เอฟ ซี ก็บ่รู้ว่ามีผู้โชคหมานนะบ่ อืมนะครับก็ อาจจะบ่ได้ลงคลิปอาจจะเป็นน่าจะหลายมืออยู่ หรือลงอาจจะลงปลายๆบางเนาะ แต่ว่าจะบ่ได้ลงเป็นหลักคือเก่านะครับเพราะว่า อ่าพอเราเสียนะครับหมอรวยก็ยากจังหน่อย แต่อย่างอื่นอย่างใดก็ เพิ่นบอกเลขยกก้อนตายเนาะ ก็คือหาชีเนาะ
จ้า
แต่ว่าก็บ่แน่เนาะอาจจะอาจจะออกไทยต่อแต่ว่าคือว่าก่อนหน้านั้น ตาแล้วบอกอันตัวใดก่อน ที่ว่าป้าแตนได้ยินเจ็ดไหม
เจ็ดศูนย์สอง
เจ็ดศูนย์สองวะ บอกก่อนสิว่า
ห้าสี่
ก่อนสิบอกหาชีวะ อืม ที่แรกได้ถามมันว่าเลขไทยเลขลาวอัน เจ็ดศูนย์สองเนี่ย เพิ่นบ่ได้ว่าเลยเนาะ
บ่ได้บอก
อืม ฝาโลงเนาะนะครับเนาะ มันก็สิมีเลขฝาโลงเนาะ เลขฝาโลง เลขเพิ่นบอกสิมีสองตัว ที่คุณตาบอกเด้อนะครับ ก็สิมีเลข ห้าสี่กับเจ็ดศูนย์สองเท่านี้นะน้องไหม นะครับ
อ้าวมันเปิดต้น
ก็สิมีสองอันเท่านี้ล่ะคุณตาบอก แต่ว่าก็สิมีฝาโลง
เปิดทางไหนกันแน่
นะครับผม
เปิดได้ทุกทางเลย
สิบหก
เป็นตะน้อยเถอะวะ
นะครับ นะครับก็ ก็สิมีเลขพอบอกเนาะ ตาบอกหาซี่ไว้ล่ะ หาซี่สี่หาบ่ บอกสี่หาแล้วหาซี่
ห้าสี่
หาซี่เนาะ แล้วก็สิมีอีกตัวหนึ่งตัวใดก็
ศูนย์สอง
เจ็ดศูนย์สอง เจ็ดนี่ป้าแตนได้ยินก่อนเนาะแล้วก็ได้ยินศูนย์สองเนาะ ก็ขึ้นในเลข บอกเลขก่อนตายเนาะ บอกเลข ก่อนตาย ครับแล้วก็มี ฝาโลง ฝาโรง ฝาโลงโลง ฝาโลงนี่ห้าศูนย์ ตัวมันจะมีตัวแปลงหน่อย หางมันจะคล้ายเลขหก บ่เลขหกก็คล้ายเลขเก้า อายุตาแปดสิบเจ็ดเนาะ เอาไปประมาณนี้เด้อนะครับ สำหรับเลขเนาะของของคุณตา มาเลยก็มาแบ่งปันน้ำ ต่างมาบอกพี่น้อง เอฟ ซี เนาะว่าคุณตาเสียแล้วมาเลยอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิป ในช่วงนี้นะครับอาจยากยากนะครับ ก็ต้องบอกเลขของพ่อก่อน เราบอกเลขก่อนตายนะครับก็ว่าแน่เราอาจจะไป เล่าเราอาจจะไปไทยต่อก็ได้แล้วก็อาจจะเป็นเจ็ดศูนย์สองคือเราบอกก็ได้ ส่วนฝาโลงเนี่ยมันเป็นเลขห้าศูนย์ แต่ว่ามองเลยเบื้องแล้วมันคล้ายๆกับเลขเขาขอดหัวไว้นำ อาจจะเป็นเลขหกหรือเลขเก้าอะไรได้นะครับ อายุคุณตาข้างโลกคือแปดสิบเจ็ดปีแล้วนะครับ อืม ก็ตามนี้นะน้องเมยเนาะ อัน เมย ได้เห็นตอนคุณตาเสียบ่
บ่จ้า
รับคุณตารับไปเลยบ่นะครับ หมอรวยก็ไม่เห็นกันหมอรวยก็ว่าคุณตา นึกว่าหมอฉีดยาได้ที่แรง เพราะเขาจะว่าหมอฉีดยาอย่างรับเลย ก็นึกว่าเรารับเนาะย้อนยาเนาะเขาก็ไม่ได้สังเกตนะครับ คุณตากระจากไปด้วยความสงบเด้อนะครับ อืม เอานะครับ ตามนี้เด้อนะครับสำหรับเลข คุณพ่ออำเด้อนะครับพอมารวยละเพิ่นก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ เพิ่นบอกเลขก้อนตายคือห้าสี่กับเจ็ดศูนย์สองเด้อนะครับ ส่วนฝาโลงห้าศูนย์ แต่ว่าเขาขอดหัวน้ำก็จะเป็น ห้าศูนย์หกหรือห้าศูนย์เก้าก็ได้นะครับ ส่วน อายุคุณตานะครับข้างกะโลกคือแปดสิบเจ็ดปีเนาะจริงๆแล้วเราก็เสียแปดสิบหก เขาเพิ่มปีหนึ่งเด้อนะครับ อืม เป็นได้ลูกละกินฮอดไปไงวะ
คิดฮอดจ้า
กินฮอดเนาะ คุณตาไปเนาะเขาก็ คุณตาเราอารมณ์ดีเด้ส่วนใหญ่เราอยู่ในห้องก็มีแต่อารมณ์ดีเนาะ เออเว้าเราก็ว่านะครับ แต่ว่า เอ่อต่อไปก็คงสิบ่ได้เห็นรอยยิ้มแล้วเนาะ แต่ว่าเราก็สามารถย้อนดูในคลิปที่เราถ่ายเพิ่นได้คือกัน นะครับก็อยู่ในทรงความทรงจำของลูกสุคนละของหลานสุคนเด้อนะครับขอโทษได้หลายนะครับหมอโดยบ่ได้ถ่ายคลิปให้เด้อนะครับเพราะช่วงนี้คุณตาเสียชีวิตเด้อนะครับ เดี๋ยวจังใดฝันดีหรือจังใดก็เดี๋ยวลงทีหนึ่งเนาะ ครับวันนี้หาตามมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆเราบอกเลยคนตายคือหาซีกับเจ็ดศูนย์สองเด้อนะครับ เอาก็ประมาณนี้เด้อนะครับ อืมเดี๋ยวโชว์ฝาโลงให้เบิ่งนำเนาะ เออเลขบักเขียวเดี๋ยวปาดบักเขียวไว้นำเนาะ ก่อนจะไปเผา อืม เขาคงจะเป็นเผาเมื่อวันที่ วันพฤหัส พฤหัส มื้อวันที่ไรลูก
สิบสี่ป่ะ
มื้อนี้สิบสี่สิบห้าสิบหก คงสิเผาวันที่สิบหกเลขออก อ้าวแต่เขาเขาว่าเผาเลขออกเลขออกดีดีเด้ แต่ว่าบ่รู้ว่าจะออกอายุบ่ อาจสิบอกว่าแปดเจ็ดก็อยู่ว่าแซงพอซะ <laughs> เพราะมันออกไปก่อนงวดว่าหันแม่แปดเจ็ดแม่เจ็ดแปดนะ เฮ้ยต้องมาเป็นงวดนั้นซะก็จะว่าแซงพอนะ จริงๆว่าได้แซงเด้อนะครับเสียดายนะเอ้ยนั่นสั่นแล้ว แต่สิว่าเสียดายบ่ได้นะ เพราะว่า มันบ่ตรงเนาะเฮ็ดได้เลยเนาะ ก็บ่ได้อาจจะเอาเลขเข้าก็เป็นไปได้คือกัน เลยสอกแปดเออแปดหกอาจเป็นแปดเก้าก็ได้เด้ อายุจริงเนาะ แปดหกนี่เออ แปดเก้านี่ก็ได้เด้อ อายุจริง อืม เอา คือดอกแล้ว เล่นแปดเล่นแปดหกก็ได้เขาก็เล่นแปดเก้าเนี่ย เนาะงานมี อายุจริงแล้วเด้อนะครับ แปดสิบหกปีนะข้างโลกนี่แปดสิบเจ็ดแต่ว่ากลับหัวก็เป็นแปดเก้าได้คือกันนะครับ อืม อืมก็ประมาณนี้เด้อนะครับสำหรับแนวทางของคุณตาบอกเลขคนตายเจ็ดศูนย์สองฝาโลงห้าศูนย์นะครับ เลขมันค่ายเลขขอดหัวเนาะ หมอรวยเรื่องศูนย์ห้าหกศูนย์ห้าเก้าอายุคุณตาข้างฝาโลงคือ อ่าข้างโลงนี่คือ แปดสิบเจ็ดปี แต่ที่จริงแล้วสิแปดสิบหกนะครับกันแปดเก้านำเด้อนะครับแต่ว่าเพิ่นบอกเลขคนตายคือนี่แหละ ห้าสี่กับเจ็ดศูนย์สองนะครับตามนี้เด้อนะครับ เอาน้องไม้เฮากับสู้ต่อนะครับถึงไว้คุณตาเฮากับ เออ สู้ต่อไป เออเก็บความทรงจำดีของคุณตาไว้เนาะนะครับ เดี๋ยวก็ เสร็จงานศพเรื่องแจกเขาเรื่องไหนแล้วก็ อันนั้นมันก็หาคลิปเพื่อเอาเนาะให้พี่ให้น้องเพื่อเอาล่ะแต่ว่าช่วงนี้อาจจะเป็นคลิปหมารวยหรืออาจจะเห็นน้อยๆ ก็ถือว่ายากนะครับช่วงนี้ คุณพ่อเสียชีวิตแล้วนะครับก็บ่สามารถ เอ่อ ถ่ายคลิปได้ช่วงนี้นะยากพอ งานศพพอเนาะ เอาสำหรับน้องหมวยขอบคุณหลายๆที่ นะ ที่มา เว้า เลี้ยงตาบอกเลขคนตายเนาะแล้วก็ เลขฟ้าโลงเลขอายุเล่าล่ะนะ เอาสำหรับลูกหลานไปนะครับ ก็ลูกสาวก็มาเว้าแทน อืมนะครับเอาสัตว์น้องล่ะลูกหลาน เอาไปรถ